สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Ultimate Combo นะครับกับผม nutserx นะครับวันนี้มาอยู่กับตัวเบดเดอร์ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในส่วนของการอัปเดต patch วันที่ เจ็ด ที่ผ่านมาหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเดือนใหม่ปีใหม่นั่นเองนะครับก็จะมีอะไรยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ก่อนที่จะไปดูการอัปเดต patch ด้วยนะครับแล้วก็ฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยกับร้านสเตล่าโกพัทนะฮะไปดูกันเลย สเตล่าโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูกรีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Go Plus โอเคนะครับสำหรับในส่วนของหน้าเว็บไซต์ Cabal Ultimate Combo เนาะก็มีการอัปเดต patch ที่ผ่านมานะครับวันที่ เจ็ด มกรานั่นเองนะครับก็สำหรับในส่วนของการอัปเดต patch นะครับก็จะมีในส่วนของนี่เลยนะครับระบบใหม่นะฮะเกี่ยวกับในส่วนของ Infinite Ordeal นั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับซึ่งระยะเวลานะครับก็คือ สาม สัปดาห์ต่อซีซั่นนะครับเริ่มต้นการแข่งขันนะครับทำคะแนนสัปดาห์ละ หนึ่ง ครั้งนะครับถึงสรุปผลซีซั่นกิจกรรมแจกของรางวัลตามสัปดาห์ที่ สาม นั่นเอง ผู้เล่นสามารถเข้าในส่วนของกิจกรรมนี้ Infinite Ordeal นะครับก็สามารถเข้าได้ที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับอยู่ในเมือง Bloody Ice และนี่เลยนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรม For Order ใช้ในส่วนของนี่เลยนะครับเงิน เอ แซ แล้วก็ในส่วนของกล้วยนะครับแลกได้ เจ็ด ครั้งต่อสัปดาห์นะครับรีเซ็ตทุกวันอังคารนะครับตามนี้เลย และนี่จะเป็นในส่วนของหน้าตานะครับภายใน dungeon ก็ผู้เล่นที่สามารถเล่นได้ในส่วนของด่านที่มากที่สุดหรือลึกที่สุดนะครับก็จะได้รับคะแนนตามนี้สามารถที่จะมาอ่านรายละเอียดได้นั่นเองนะครับก็คือกิจกรรมมันดีอ่ะเออนะครับลองมาดูละกันนะครับรางวัลสำหรับผู้เข้าร่วมนะครับนี่เลยนะครับ buff name แล้วก็ stat ที่จะได้รับนะครับ เอช พี สามร้อย Defense ห้าสิบนะครับ Crit Dam ห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่ม เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ All Attack Up สามสิบ แล้วก็จะมีในส่วนของโจมตีปกติ damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของรางวัลสำหรับผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดนะครับนี่ตามนี้เลย Final Damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็อันดับหนึ่งนะครับแล้วก็มี ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ นะครับตามนี้เลย และยังมีในส่วนของร้านค้าด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเอาเหรียญนะครับโทเค็นเนี่ยมาซื้อในส่วนของของรางวัลตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ In Game Event ก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของหน้า In Game Event นะครับ New Year Event นะครับก็จะมีในส่วนของนี่เลยนะครับ อี เอ็กซ์ พี นะครับการแบ่งทั้งหมดเป็น สี่ รอบภายในเดือนมกรานะครับรอบที่ หนึ่งเราถึงรอบที่สี่นะครับก็คือต้นเดือนถึงสิ้นเดือนกันเลยทีเดียวนะครับ อี เอ็กซ์ พี ได้รับนะครับก็นี่เลยนะครับพรีเมียมก็จะได้รับสิทธิพิเศษเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับแล้วก็ในส่วนของ Pingo Show Power นะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของรางวัลนะครับตามนี้เลยกระดานปิงโกต่างๆ reward นะครับก็จะมีนี่เลยนะครับปิงโกเลเวลสองแล้วก็ปิงโก Gold Tier นะครับผูกมัด ไอ ดี นะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของ เอ แซ ในการซื้อสามารถแลกเปลี่ยนได้กับ เอ็น พี ซี ยู นั่นเองนี่เลยนะฮะรายละเอียดกล่องสุ่มบิงโกนะครับตามนี้เลยนะฮะใครอยากได้ของนะครับพวกในส่วนของไบองไบแอมนะครับกิจกรรมนี้แลกได้นั่นเองนะครับแล้วก็ยังสามารถแลกเปลี่ยนได้ด้วยนะถัดมานะครับบิงโก วี ทู นะครับเหมือนกันเลยแต่ว่าจะดีกว่านะจะได้ในส่วนของระดับ High End มานั่นเองแล้วก็บิงโก God Tier นะครับก็เหมือนกันนะครับก็จะได้รับในส่วนของ High End มาเหมือนกันแต่ว่าของรางวัลก็จะได้ดีมากกว่าและดีที่สุดนั่นเอง นะครับและนี่ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะโอ้โหกิจกรรมเยอะมากนะตามต้มแจ่มแมวนะครับนี่ตามนี้เลยมีต้มแซบต้มข่าไก่ต้มยำกุ้งนะครับนี่ตามนี้สามารถที่จะทำการลง dungeon ต่างๆเพื่อได้รับในส่วนของต้มยำต่างๆนะครับมาทำการแลกของนี่ตามนี้เลยนะฮะก็จะรับของพวกนี้ไปเลยนั่นเองนะครับสามารถทำการแลกได้นั่นเองนะครับสุ่มกันไปทีเดียวเชียร์นะฮะ Login Daily ก็มีนะครับสำหรับในส่วนของ Login Daily นะฮะก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ Special คูปอง พันหนึ่งร้อย นะครับแล้วก็พวกยาต่างๆประมาณนี้นั่นเองสำหรับในส่วนของโปรโมชั่นนะครับก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างดีนะครับก็จะมีในส่วนของพวก Special Survival War นะครับราคา หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย Forge Gem นะครับได้รับพวกนี้ไปเลยนะฮะสำหรับสายลง war แล้วก็โข่งนะครับเอาไว้โข่งด่ากันประมาณนั้น <laughs> เราเล่นเราเล่นแพ็ค level up นะครับราคา แปดพัน gem นะครับได้รับของตามนี้เลยนะ special คูปองนะครับ Superior Orb นะครับแล้วพวก Megaphone ต่างๆนะครับ Megaphone set นะครับหมื่น Forge Gem นะครับได้ สามสิบ ไปเลย อันนี้ถือว่าดีนะ แล้วก็ main shop นะครับนี่นะแพ็คไฮไลท์นะฮะแพ็กเกจเพิ่มพลังแดงนะครับตามนี้เลยนะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบ wallet point นะครับได้รับในส่วนของ Core Enchant นะครับแล้วก็ Core Superior High นะครับแล้วก็ Perfect Perfect Core นะครับ Random แล้วก็จะมีในส่วนของพวกนี้เลยนะครับ Random สิบถึงสิบสี่ นั่นเองนะครับแล้วก็ดิวเดือดเพิ่มพลังขาวก็มีนะครับเหมือนกันเลยแล้วก็นี่เลยนะครับแพ็ครี skill สัตว์เลี้ยงนะครับรีรีรีชมพูมาแล้วนะฮะซื้อได้เลยนะครับราคา สามหมื่น wallet point โอ้โหโคตรแพงอ่ะแพงกว่า mobile เยอะนะนะครับได้สิบอันเองนะครับก็ตามนี้เลยแล้วก็แพ็คสองนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน wallet point นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ได้รับ สามสิบ อันนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ Rehorner Medal นะครับ สามหมื่น wallet point โอ้โห ราคาเดือดมากนะครับ อี เอ็กซ์ แบบจุกนะครับมาขายเฉยนะครับรับไปเลย อี เอ็กซ์ เลเวลสิบถึงเลเวลสิบสองว่ะทุกคนโหดจัด สามหมื่น wallet point โคตรตึงนะครับถัดมาก็เป็น Silver Repair Kit Set นะครับก็นี่เลยของซ่อมนะครับตามนี้เลยนะครับที่กักแฟชั่นโอ้โหผมว่านะที่กักแฟชั่นนี่ mobile ต้องเข้าว่ะทุกคน <laughs> ต้องมีนะครับประมาณนี้นะหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ wallet point นะครับอันนี้ถือว่าถูกนะแล้วก็อันนี้หนึ่งอัน ห้าพัน wallet point ถือว่าแพงไปหน่อยนะครับแล้วก็ gem เขียวนะครับก็เป็น dungeon ต่างๆอัปเดตเข้ามาตามนี้นะครับ gem แดงก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรหวือหวามากสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับหลักๆก็หวือหวาสำหรับผมนะอันนี้แหละนะครับอยากให้เอาเข้าในส่วนของ mobile มากนั่นเองนะครับโอเคนะครับหลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดต patch ที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ผม nutserx นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจนครับสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะทำการฟาร์มเกมโยกังหรือว่าเกม Cabal และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทนะครับ วันนี้ผมมีข้อเสนอมาสำหรับในส่วนของ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ยู จี Phone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอน อันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ ยู จี Phone ไปแล้ว หรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับ หรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับ และที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็บอกเลยว่า ยู จี Phone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ ยู จี Phone เพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจใช้บริการ ยู จี Phone นะครับ สามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย เอ บี ซี ดี ห้าห้า นะครับเพื่อได้รับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันเลยนะครับ ใครอยากจะทำการปล่อยบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ ยู จี Phone นั่นเองนะครับ รีวิวฟิล์มกันรอยสุดพรีเมียมแข็งแรงทนทานพี่เปาเฟิร์มกับ I have Film Temper Glass ซึ่งจะมีฟิล์มกันรอยให้เลือก สอง แบบด้วยกันนั่นเอง ฟิล์มกระจกใส Clear Temper Glass และฟิล์มกระจกกันมองกับ Privacy Temper Glass I have Film นะฮะยังมีเว็บไซต์ให้เราดูในส่วนของขั้นตอนการติดตั้งด้วยนั่นเองนะครับสำหรับการ Unbox I have Film นะครับก็จะเป็น Privacy Film นะฮะอย่างแรกเลยเปิดเข้ามาจะมีประกันนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวฟิล์มนั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่ากันคนมองจากด้านข้างได้ดีมากๆ และยังลดในส่วนของแสงสะท้อนด้วยนั่นเองนะครับและยังมีในส่วนของคู่มือทำความสะอาดหน้าจอด้วยนั่นเองนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของฟิล์มใสนั่นเองนะครับหรือว่า Clear Temper Glass นั่นเองบอกเลยนะครับว่าคมชัดและ touch ลื่นมากๆนั่นเองนะครับอยากได้ฟิล์มดีๆ ต้อง I have Film แข็งแรงทนทานพี่เป่าเฟิร์มมากกว่าฟิล์มคือการป้องกันนั่นเองนะครับ